พี่โท้ก็คออะไรล่วก็คืออไรก็ปิดแล้วนครับยืโครับพี่โ้ม่ครับแป๊บนะครับแป๊บนะเอาเลยว่ะข้องวันปิดไมด้วยครับเดียวเดียวไปไม่พี่เลยไมสิ แสดงเจตนาลมทั้งหมดในในรายการสำหรับส่วนถ้าคำถ้าควางรู้สึกส่วนตัวก็มันก็เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตตัวเองนะคะแล้วก็กว่าหนูพูดทั้งหมดไปในรายการหนูมไม่รู้จะพูดอะไรอีกดีเลยอ่ะคือมันอัดอั้นมันเก็บมานานด้วยหรือยังไงครับที่มันถึงมันระเบิดวันนี้เลยทีเดียว ก็อย่างที่บอกว่าฟางเส้นสุดท้ายมันคือเหมือนเราให้คนยืมด้วยเจตนาด้วยมิตรภาพด้วยความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกที่ความเป็นเพื่อนเนาะเพื่อนเป็นน้องอะไรเงี้ยแต่เราได้รับกลับมาด้วยความโกหกหรือสะท้อนให้รู้สึกว่าเราเสียศักดิ์ศรีอะ่ะอันนี้คือฟางเส้นสุดท้ายที่รู้สึกว่าต้องต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็ต้องออกมาแก้ไขสิ นูโดนดิสเครดิตมาขนาดนี้เลยเหรออาจจะด้วยเจตนาก็ดีหรือไม่ได้เจตนาหรือใดๆก็ตามแต่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วไม่ทำธุรกิจเนาะธุรกิจของเราทรัวตี้ความน่าเชื่อถือมันเป็นสิ่งสําคัญมากเมซีเรียเรื่องการให้คําพูดคำมั่นสัญญาต่อลูกน้องต่อทุกๆคนเสมออยู่แล้วดังนั้นสิ่งเนี้ยมันคือเครดิตทางธุรกิจที่ท,ที่รู้สึกว่าต้องออกมา ไม่เคยคิดว่าชีวิตต้องมันนั่งอยู่ไรกันผนกระแสไม่เคยอยากจะออกมาที่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่เคยโพสต์ไม่เคยพูดอะไรเลยเพราะว่าไม่ได้อยากให้มันเป็นเรื่องแค่อยากได้ของคืน <c oughs> แค่นั้นเองแค่อยากได้ของเราคืนของเราเราก็รักของเราเนาะเราก็จะด้วยอะไรจะด้วยความด้วยความไม่อยากจะพูดว่าโง่เขาแต่มันก็อะไรก็ตามแต่ค่ะมันเกิดขึ้นแล้วอะ่ะสิ่งหนึ่งก็ต้องโทษตัวเองจะโทษใครได้ก็คือโทษตัวเองก็ ให้เขาไปเองจริงๆเขาไม่ได้ไปใส่เขาไม่ได้อะไรจริงๆช่วยน้องจริงๆแล้วก็เช e ื่อน้องมาตลอดหกเจ็ดเดือนที่ผ่านมาหนูเชื่อเขามาตลอดพี่มดตดำพยายามบอกหนูหนูก็ไม่นะหนูเชื่อเขาแค่พอเราเห็นอะเราแค่รับไม่ได้การหลังจากงนี้หลังจากที่ได้คุยกันในรายการบกระแสครับคุณเมว่าแนวทาช่วงนี้มันจะเป็นยังไงต่อครับเมขอช้อย โซลูชันเมย์แค่อย่างเดียวเลยค่ะได้ของคืนเมย์ไม่ดำเนินคดีก็ได้ไม่โกรธไม่อาฆาตไม่อะไรเลยค่ะขอแค่ได้ของคืนไม่ดำเนินคดีก็ได้ก็คุยกันแล้วแต่ว่าถ้าไม่ได้และถ้าจะต้องสู้ใดก็ตามก็สู้ก็สู้ให้ถึงที่สุดก็สู้ก็สู้ก็คือต้องหมายคือต้องการของคืนพิธีการที่เมยกับน้องเมื่อกี้มันมันค่อนข้างที่จะไปในแบบทิศทางว่ามันจะมีทางออกไหมคะพี่เมย์หรือว่ามันยังมทางออกที่ดีมากคือดิวก็ให้ทางออกที่ดีมากแล้วก็ เห็นใจน้องจริงๆหนูก็เห็นใจเขาทุกๆครั้งที่หนูไม่ออกมาพูดอะไรเมย์ไม่พูดอะไรเลยเนี่ยเพราะหนูฟังเรื่องเนี้ยมาตลอดแล้วเมย์ก็เห็นใจเขามาตลอดอ่ะแล้ววันนี้พี่เมย์พึงพอใจกับคําตอบไหมครับกับที่เขาพูดผ่านรายการอืมไม่ได้บอกว่าพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจถ้าเราได้ของคืนแล้วไม่ต้องมานั่งจ่ายตังค์อ่ะอันนี้เราโอเคแต่ถ้าโซลูชันอื่นไม่ได้โอเคพี่เมย์ทราบไหมครับว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรแต่ยังแย่ตั้ง น้องให้ให้สัมภาษณ์ในรายการไปแล้วเขาก็พูดค่อนข้างยาวมันมีช่วงหนึ่งที่คุณเมย์ร้องไห้อะครับพอหลังจากได้ฟังที่เขาพูดทําไมเขาเป็นคนที่เอาของคุณเมย์ไปทำไมคุณเมย์ต้องร้องไห้ด้วยคือคือแบบว่า,วาคือเพื่อนอะพี่คือคือเมย์อะเป็นคนที่โตบโต,ตเขาเรียกว่าทํางานแล้วสู้ชีวิตมาด้วยกนระยนานมีเพื่อนมาตั้งแต่แรก หนูให้ค่าแล้วให้หัวใจความตีราคาของความเป็นเพื่อนหนูสูงแม่เพราะพ่อแม่หรือต้นทุนของเรามันมันน้อยเราเดินมาได้ขนาดเนี้ยเราเกิดระหว่างทางในชีวิตเราเกิดจากการเลยานิมวิตและมิตรภาพที่เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องเลยแล้วการที่เราให้ค่ากับสิ่งนี้แล้วเรากลับถูกดูใช้ไม่รู้ไม่รู้จะใช้เขาหักหลังหรืออะไรก็ตามแต่มันอีกเรื่องเงอ่ะมันหนังคคละมวนตั้งแต่วันแรกอะถ้าพูดจริงๆคืนมเมรับไม่ได้ เม่รู้สึกว่าเอ้ยทําธุรกิจมาก็ได้สนามรบทางธุรกิจเมยว่าสนามเธอไม่เคยแพ้เลยนะเธอทําได้ทุกอย่างเลยเธอเป็นคนรุ่มเททํางานทุกอย่างมาตลอดแต่ทําไมสนามเนี้ยเธอถึงแพ้ราบคาบเธอถึงยอมให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็จมอยู่กับมันว่าแบบง่จังคอลเลคชั่นบางอย่างมันเป็นแรงไอเทมด้วยครับมันดิสคอนแล้วพีส้ตยโลตัสคือ o n l y one in the w o เ l d เขาเรียกว่าชิ้นเดียวของโลก นาฬิกาลิชันมีดิสคอนแล้วของบางอย่างมูลค่าที่แจ้งไปมันไม่ใช่มูลค่าปกติแล้วมันเพิ่มมูลค่าไปดังนั้นมันก็เลยมันเป็นมูลค่าทางจิตใจคือเมย์เป็นคนเต็มที่แล้วก็สุดในทุกๆเรื่องเพราะนั้นเวลาเก็บของเรามองว่าบางคนอาจจะชอบรถบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเป็นเอาไวจากไหนไม่ได้รวยมาจากไหนแค่มีความชื่นชอบในสิ่งเหล่านี้พี่อาจจะชอบรถพี่ก็ซื้อรถพี่อาจจะซื้อ,อจจชอบบ้านพี่จะซื้อบ้านเมย์ชอบของเหล่านี้เมย์ก็เก็บสะสม คิดว่าวันหนึ่งมันมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นเราเราก็เลยเก็บมันไว้แบบมันมีคุณมูลค่าทางจิตใจที่อยากได้ึืนมากๆขายก็แบบไม่ได้อยากขายแต่อยากได้ของคุณพอมันเป็นของที่รักมากๆแล้วแบบยอมให้กับคนที่แบบว่าคือที่รีสตอรีร่ไปแค่คช็อกว่าของไปถูกเรตตั้งแต่แรกก็แค่รู้สึกของบางอย่างเก็บในห้องแอร์พี่แล้วมัน มไม่เคยใช้เลยแต่ถูกไปเร่ในตลาดมันก็เลยชอ็อตมันแค่บางรายการที่มีเซอร์ติฟิเคช่ะม,มันไม่ได้ทั้งหมดบางรายการก็ไม่ได้มีมันมีแค่รายการเดียวที่มีใบเสร็ในแง่ความสัมพันธ์ที่มีตอนนี้กับกับน้องดิลนี่คันจะสามารถไปกันต่อในฐานะพี่น้องได้นะคะหรือว่าจบเรื่องนี้แล้วพอแล้วไม่โกรธแค้นไม่เคืองแต่ก็กลัวแล้วค่ะเข็ดแล้ว น,นี้เราจะต้องติดต่อกับรัฐมนตรีที่มีการอา้างว่าให้เป็นเออนรืรอร่องของกฎหมายมันอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีนี้หลักไม่มาหรือยังว่าทั้งหมดร้านต่างต่างนี่ยังเป็นร้านในคิดว่าวันนี้น้องเองก็พูดมากลางรายการและชัดเจนว่าจะให้ข้อมูลนะคะเขาก็พูดมาชัดเจนก็เชื่อว่าเราก็าน่าจะได้ข้อมูลนี้ว่าอยู่ที่ไหนในแง่ของข้อมูลพี่เมย์เองตอนนี้มันมีรู้ประมาณกี่อย่างแล้วคะที่ซับซิ่นหนึ่นรู้มาแค่สองแน่ชัดหนึ่งรายการอีกหนึ่งรายการเป็น ไม่แน่ชัดอย่างที่ทนายพูดไปในรายการค่ะของที่อยู่ใน,นระดับรัฐมนตรีหรือว่าเป็นแค่นกักการเมืองมันไม่มันยังไม่การันตีสิ่งนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นคําพูด<อ>ที่ได้เข้ามลแหล่งข่าวสารม,มาซึ่งทนายเป็นคนได้คําพูดคือได<ม>้แหล่งข่าวมานะครับเขาแจ้งมาเฉยๆไม่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นตําแหน่งอะไรจรกงหรืงไม่ใช่ครับครับยังไม่ยัยังไม่ยืนยันเขาจะนาไปรับจำนำว่าใครไม่ติดใจใครเลยค่ะแค่อยากได้ของ <ขอ S 1> ใครๆก็ตามแต่เมย์ไม่ติดใจใครเมย์ขออย่างเดียวถ้าถามว่าทุกคนที่ดูอยู่หรืออะไรก็ตามพี่หนูแค่เมย์วัสนานะคะขอแค่ของของเมย์คืนเท่านั้นเลยค่ะไม่ต้องมาให้ดอกเบี้ยไม่ต้องให้อะไรเลยเอาของมาคืนทุกอย่างจบไม่ํำเนินคดีไม่ทําอะไรก็ได้แต่ขอของคืนแต่ถ้าไม่ได้แล้วต้องสู้เมย์ก็จะสู้ให้ถึงที่สุดมีเส้นตายไหมคะว่าจะได้ของคืนภายในช่วงเวลาไหก็ทนายนะ ก็ต้องเร็วที่สุดอะค่ะใช่ครับคือยังไงเราก็ต้องการเส้นตายเคือของเราเส้นตายคือทุกวันนะครับขอขอเท่านี้คอับสุดท้ายเลยครับเมื่อสักครู่ที่ได้คุณคนเดียวนะครับเราสัมผัสได้ถึงความสงสารอีกอไม่เพราะปกติคุณเมลว่าคุยทุกครั้งเนี่ยรู้สึกสงสารทุกครั้งสัมผัสได้ถึงความจริงใจอะไรถสักอย่างไหมไม่ฟังเรื่องแบบนี้มาเจ็ดเดือนแล้วโอเคนะคะแล่าสุดเขามีกระแสข่าวว่าเขาเลิกกับคุณเซฟแล้วไม่รู้คุณเมว่ทราบไหมไม่ทราบเลยค่ะโอเคุณนะะคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ นิอยจ้าปจ้า้นรยร้ก็เขาบอกว่าเป็นแล้วไดเกิดแลังไปถามอู่เป็นป็นผู้ใหญ่แต่เกมมันมาเต้าเจมเต้าเปแล้วหนูทีแม 何ですか